สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องกุ๊กเช่นเคยนะคะ ของบจก.กาฬสินธุ์ง่วนเชียงสาขา1ค่ะ วันนี้นะคะเรามีรถมาแนะนำให้กับคุณลูกค้านะคะ ทั้ง 3 รุ่น 3 สไตล์ 3 ยี่ห้อค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ เริ่มจากคันแรกนะคะ คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi All New Mega Cab นะคะ GLX ค่ะ รถคันนี้เป็นรถปี 2565 ค่ะ เป็นปีปัจจุบันของเรานี่เลยเนาะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นสี two-tone นะคะ นี่เป็นสีเทาตัดกับสีตัวรถจะมีโครเมียมตัดนะคะ สวยงามค่ะ คันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกให้พร้อมเรียบร้อยค่ะ สีเดิมนะคะ มียางใหม่แม็กใหม่ทั้ง 4 เส้นพร้อมใช้งานค่ะ ยางขอบ 18 ค่ะ กระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างโครเมียมค่ะ มีไฟเลี้ยว ส่วนมือจับนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันค่ะ คันนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นไฟท้ายเป็นโฉมใหม่สวยงามค่ะ เรามีกันชนท้ายให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเปิดแคปได้นะคะกว้างขวางค่ะ ภายในกว้างขวาง ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบนั่งให้ดูนะคะ ขานะคะก็นั่งแบบสะดวกสบายข้างบนค่ะ หัวก็ไม่ชนสะดวกสบายมากเลยค่ะ พวงมาลัยตรงนี้นะคะ มีปุ่มควบคุมนะคะ สวยงามค่ะ ทันสมัยมากเลยค่ะ สำหรับไมล์นะคะก็จะเป็น 22,000 กิโลเท่านั้นค่ะระบบเกียร์นะคะก็จะเป็นระบบเกียร์ 6 สปีด เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เกียร์กระปุกค่ะ Mitsubishi All New Mega Cab คันนี้นะคะ GLX 2565 ค่ะ หน้าเดิมเครื่องเดิมไม่มีชนนะคะ เรารับประกันเครื่องยนต์ให้ลูกค้าค่ะ แถมฟรีประกันภัยและพรบค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ลูกค้าจะผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทเท่านั้นค่ะหน้าร้านของเรานะคะขาย 550,000 บาทค่ะ แต่เรามาจัดโปรโมชั่นวันนี้นะคะ ลดให้ลูกค้าเหลือเพียง 520,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็น Isuzu All New ค่ะ เป็นเครื่อง 1.9 Blue Power เป็นรถปี 2562 ค่ะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ เป็นสีเทาสวยงามมากเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรถสีเทาค่ะ หูกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเทากับตัวรถนะคะ ยางใหม่แม็กใหม่พร้อมทั้ง 4 เส้นพร้อมใช้งานค่ะ ยางขอบ 18 ค่ะ มือจับนะคะจะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถสวยงามค่ะ คันนี้นะคะจะมีชุดแต่งไทเทเนียมนะคะ สวยงามค่ะ Isuzu Space Cab สามารถเปิดแคปได้นะคะ ที่นั่งด้านหลังนะคะ เบาะยังใหม่อยู่เลยค่ะ ยังไม่ได้แกะพลาสติกกว้างขวางเหมือนกันค่ะ เบาะนะคะเบาะคันนี้จะเป็นเบาะกำมะหยี่ค่ะ สวยงามค่ะ ไม่ใช้งานมาเพียง 76,000 กิโลเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นระบบวิทยุ MP3 นะคะ เกียร์นะคะจะเป็นระบบเกียร์ธรรมดาค่ะ 6 สปีดค่ะ เป็นเครื่อง 1.9 นะคะ Isuzu D-Max Space Cab คันนี้นะคะ เรารับประกันเครื่องยนต์ให้ลูกค้า 1 ปีค่ะ รับประกันเครื่องยนต์ว่าไม่มีรถเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนค่ะ ประกันภัยพรบเราแถมให้นะคะแล้วคันนี้จะได้ประกันภัยชั้น 1 ไปเลยค่ะ ลูกค้าสามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ รถคันนี้หน้าร้านเราขายอยู่ที่ 570,000 บาท แต่มาจัดโปรให้ลูกค้าวันนี้เราเหลือจัดไฟแนนซ์เพียง 540,000 บาท ลูกค้าสามารถผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวไปชมคันสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นสุดหล่อของเราเลยค่ะ เป็น Toyota Revo Z Edition 2.4 NT นะคะ เป็นปี 2563 ค่ะ เป็นสีดำดุดันหล่อค่ะ รถคันนี้นะคะจะเป็นหน้าใหม่ค่ะ สีดำสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ แม็กเดิมจากศูนย์โตโยต้าเลยค่ะ หูกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถค่ะ คันนี้นะคะเราก็จะมีแถมกันชนท้ายให้ลูกค้าพร้อมเรียบร้อยค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้เป็นไทเทได้นะคะ Toyota Revo Smart Cab คันนี้เปิดแคปได้กว้างขวางนะคะเบาะของเราก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะ คันนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อ Android 10 ได้นะคะ เป็นทัชสกรีนแบบทันสมัยมากเลยค่ะ ระบบเกียร์นะคะจะเป็นระบบเกียร์ 6 สปีดค่ะ เป็นเกียร์กระปุกธรรมดานะคะ ไมล์ใช้งานมา 32,000 กิโลค่ะ Toyota Revo Smart Cab Z Edition 2.4 NT คันนี้นะคะ เป็นปี 2563 ค่ะ เครื่องเดิมเครื่องดีไม่มีชนไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนค่ะ รถคันนี้เราขายอยู่ที่ 580,000 บาท แต่เรามาจัดโปรให้ลูกค้าวันนี้เหลือจัดไฟแนนซ์เพียง 550,000 บาท ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ เอกสารในการออกรถนะคะ ใช้เพียงบัตรประชาชนไม่ต้องมีคนค้ำค่ะ 3 คันนี้นะคะก็จะเป็น 3 รุ่น 3 สไตล์นะคะ ลูกค้าชอบคันไหนสนใจสไตล์ไหน ทักหาน้องกุ๊กได้เลยค่ะ หรือเบอร์โทร 094-916-1466 ค่ะ และก็เบอร์ผู้จัดการ1ค่ะ 089-862-2047 ค่ะ ย้ำอีกทีค่ะ 094-916-1466 ค่ะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ เราส่งรถฟรีทั่วประเทศค่ะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมาเซ็นสัญญานะคะ เรามีบริการฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ อนุมัติภายใน 1 วัน 2 วันค่ะ เราบริการส่งรถฟรีให้ทั่วประเทศค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตาม เพจของเราด้วยนะคะกาฬสินธุ์ง่วนเชียง วันนี้ขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ